สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่มาอัปเดต Luxury Fashion Trend ที่สยามพารากอนที่เดียวมีครบทุกอย่าง ไปช็อปกันเลย สวัสดีครับ ผมภีมวสุจากวง BUS Because of You I Shine นะครับ กระเป๋าครับ รู้สึกว่าพอใส่แบบเสื้อแล้วใส่กางเกงแล้วรองเท้าแล้ว accessory แล้วถ้าให้ complete จริงๆ ก็มีกระเป๋าถือแล้วก็เนี่ยเท่ครับผมชอบกระเป๋าสะพายแบบข้างๆอะไรเงี้ยถืออย่างนี้ได้ถืออย่างนี้ได้สะพายอย่างนี้ได้11 คนเลยไม่ชวนใครครับ เดี๋ยวเพื่อนที่เหลือน้อยใจ มากัน 12 คนบวกผมด้วยอีกหนึ่งเป็น 12 คน ทำเพลงหรือว่าแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยผมชอบแต่งเพลงชอบเขียนคำแบบอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากทำมากๆ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากทำก็คือนักแสดง ครับผมแน่นอนครับ เนื่องจากครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของพวกเราวง BUS Because of You I Shine นะครับ เพราะฉะนั้นมีโชว์พิเศษหลากหลาย ที่จะให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่าอะไรตื่นเต้นกับโชว์แน่นอน แต่ถ้าผมไม่บอกตอนนี้เพราะเดี๋ยวบอกเนี่ยมันจะไม่พิเศษเดี๋ยวให้ทุกคนไปรอดูวันที่ 14 15 16 มีนาคมที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับผม